Jela s náma a pořád by říkala, že už chce jít domů. Že musí zpracovat ten česnek.
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far is the
มีคนมาตกเบ็ดด้วย fishing man ใช่ไหมลูก
You can learn to discover
เขาได้ปลาหรือเปล่าเนาะพ่อใหญ่เอ้ย
stars here in the shadows.
เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่ง เห็นบรรยากาศดีได้ร้องเพลงสู่ฟังพี่น้องร้องได้แค่นั้นแหละจ้า <laughs> ไปพี่น้องไปหากระเทียมป่านำกันจ้า สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้พาเข้าป่าอีกแล้วเด้อพี่น้องสิมาเก็บกระเทียมพี่น้องพ้อแล้วต้นหนึ่งเริ่มพ้อแล้ว ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปเก็บกระเทียม พี่น้องจ๋า Ahoj, Alatku อิรัตกูอุ้ยบรรยากาศดีคักดีแน่พี่น้องเอ้ยพุ่นนะอุ้ยสุดยอดบรรยากาศใช่ไหมใช่ไหมคะ ใช่บ้านนกไหมคะเออ บ้านนกจริงๆด้วย นี่เนี่ยพี่น้อง นกมันชอบมาเจาะแล้วมันก็เข้าไปอยู่ในหันได้พี่น้อง นกคือกระรอกคือกระแตพวกนี้น้องเนี่ยโอ้ยต้นใหญ่คักใหญ่แน่เด้อเนี่ย
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah.
มีไหมปีนี้อ่ะกระเทียมเราจะมีหรือเปล่าไม่เห็นสักต้นเลยนี่ คุณพ่อ ปีนี้โกลินมีกระเทียมป่าไหมคะสุปีก็ออกหลายๆดิแหละมื้อนี้มาปีนี้มันเขาเราบ่พาเขาทางเก่าพี่น้องมันก็เลย เป็นงงๆจักว่าอยู่ทางใดบุบัดนี้พากันเลาะเบิ่งกันดอกไม้ขาวๆนำทางแล้วบัดนี้ก็เข้าทางผิดก็เลยสิเลาะหาตัวบัดนี้เลาะหาเลาะหาพี่น้องผักหนอกผักหนอกออกเต็มเลยแม่ดาบ่เก็บเด้อปีนี้เพราะว่ามันบ่แซ่บพี่น้องมันจืดๆลองเอาไปเฮ็ดแล้วแต่เป็นเฮ็ดสลัดรวมเนี่ยแซ่บอยู่ผัก อันนั้นนิดอันนั้นน้อยนะแต่ส่วนตัวแล้วบ่มักบ่ชอบกินก็เลยสิบ่เก็บดอกพี่น้องปีนี้หลายคักหลายแน่พุ่นนะเอ้ยเจอแล้วพี่น้องเบิ่งกระเทียมป่านี่นู่นอีกใช่ไหมด้านู่น แต่หม่องนี้สิบ่ค่อยหลายพี่น้องเดี๋ยวสิไปพาไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งพุ่น เก็บแล้วพอกับลูกเก็บพี่น้อง เสียงหัวเราะพ่อกับลูก พี่น้อง อุ้ย ขาวจั๊วะ พอแล้วพี่น้องพุ่นน่ะแม่นเบิดพุ่นน่ะ กำลังอ่อนๆเลยพี่น้องป่านี่ ออกที่หลังป่าที่แม่ดาไป ครั้งแรกที่ไปอีกป่าหนึ่งเด้พี่น้องเพิ่นแก่เบิดละปานนี้2 อาทิตย์3 อาทิตย์สิเข้าเดือนแล้วเนาะ อันนี้ก็อ่อนอยู่พี่น้องเบิ่งนี่ สังเกตเบิ่งสิอ่อนอั่วรั่วเลยแหละนี่ คันแข็งแล้วสิกินบ่ได้เลยพี่น้องเบิ่งแม่นเบิดพุ่น
Jela s náma a pořád by říkala, že už chce jít domů. Že musí zpracovat ten česnek.
เออพี่น้องย่างมาพ้อป่า นำป่าแล้วเพิ่นก็สิเขียนบอกว่าตรงไปอีก <laughs> สิมีร้านอาหารมีเบียร์มีเครื่องดื่มบริการว่าซั่นพี่น้อง เบิ่งสิให้เบิ่งพุ่นน่ะ พู้นแม่นเบิดสุดลูกหูลูกตา ป่านี่ต้นบ่ค่อยอวบพี่น้องเป็น แก่นจังได๋ นี่พี่น้อง ต้นเพิ่นสิบ่อวบ คือจั่งป่าเพิ่น ป่าเพิ่นต้นอวบอวบ ลวกหวาน คั้นส้มก็หวาน แซ่บ ป่านี้เป็นน้อยๆ สิหาเลือกเอาแต่ต้นงามพี่น้อง เอาแต่กอใหญ่ๆ มันจักหน่อย แต่ว่าบ่งามส่ำป่านั่นอีหลีนี่ มันแห้งๆ พอแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่เอาหลาย เพราะว่าลวกอันไว้ในตู้เย็นก็เต็มอยู่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิเอาไปลวกกินแล้วก็ ปีนี้ก็คือสิบ่มาเก็บอีกแล้วพี่น้อง เพราะว่ามันสิแก่ถิ่มเบิดเลยนี่ เห็นบ่ ถ้าต้นมันเป็นนั้น ลำต้นมันสิเป็นผอมๆ แบบนี้มันก็สิเหนียวเด้อพี่น้อง อาทิตย์หน้าแม่ดาคิดว่ากินบ่ได้แล้วพี่น้อง เบิ่งมันงามเด้อพี่น้อง แต่ปีนี้บ่งามส่ำปีที่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวแม่ดาสิพาย่างเบิ่งเด้อพุ่นน่ะ มันหลายคักอีหลี น่ะ เบิ่งพี่น้อง แม่นเบิดน่ะ โอ้พี่น้องเบิ่ง เห็ดตายเบื่อเริ่มออกแล้วพี่น้อง ปีนี้คือสิเป็นจั่งใดนี่ เนี่ย เห็นหมู่เพิ่นเก็บเห็ดอันนี้หยังก็ เห็ดโมเรล โมเดล โมเรล อิหยังนี่ล่ะพี่น้อง แม่ดาก็เอิ้นบ่ถืก มันคือบ่เห็นจักดอกแน่ บักหอยพี่น้อง คือเป็นตาแซ่บแท้แน่ อ๋อ ฝนตกรินพี่น้อง ฝนตกริน พ้อบักหอยพร้อม หอย บักหอย ฝนตกล่ะพี่น้อง ไปบ้าน ไปบ้าน ฝนตก ฝนตก เฮ้ย ฝนตกแล้ว ฝนตกห้ำแล้ว กลับบ้าน กลับบ้าน ไป ทางไหนดี เอามาทางนี้ก็มีแม่น้ำอีก โอ้ สวย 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 นะพี่น้อง ฝนตกห้ำ ฝนตกห้ำ พี่น้อง ฝนตกบักอย่างแฮงเลยบัดนี้ โอ้ยเนาะ มันเขียนไว้ว่ามันสิตกอัน 4 โมง 5 โมงแลงนี่ ก็เลยพากันฟ้าวมาเบิ่งกระเทียม ยามมื้อแลงฝนสิตกห้ำบัดนี้ มันมาตกยามมื้อเช้าเสยเลยพี่น้อง ก็บ่เช้าดอก ตอนนี้ก็ 10 โมงครึ่งแล้วพี่น้อง
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.
พี่น้อง แม่ดา พี่น้อง แม่ดาพ้อฟันสิงโตงามๆ แม่ดาเอาก่อน กำลังอ่อนๆ เด้พี่น้องเบิ่ง อื้อหือ เบิ่งพี่น้อง ฟันสิงโตอ่อนๆ นี่อีก อ่อมใส่หมูสามชั้นแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง นี่แม่นเบิดนี่ก่อนอ่อน นี่อีก กินได้ฮอดฮากเพิ่นว่า ยาดี ฟันสิงโต เบิ่ง นี่อีก เอา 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 พี่น้องฮากเพิ่นเอาไปล้างกินได้ฮอดฮาก บางคนเพิ่นก็ไอ้ฝรั่งเพิ่นเอาเป็น เอาฮากเพิ่นไปต้มชาพี่น้องต้นอ่อนมันก็ไปตากแดด เฮ็ดชากินเป็นยาดี ส่วนแม่ดาชอบกินกับไปอ่อมใส่หมูสามชั้น แกงอ่อมธรรมดานี่แหละพี่น้อง พู้นน่ะ ปาดโธ่ ได้หลายเลยพี่น้อง พู้นน่ะ แม่ดาสิเอาใส่ถุง ใส่ถุงไปเลย นี่ก่อนงามๆคักนี่ อุ้ยอันนี้มีฮอดอันนี้ ต้นตำแย พี่น้องตำแยฝรั่ง ตอดคนปวดคักหยังเด้เนี่ย ต้องระวังเด้อพี่น้อง เอานี่ก็มันอ่อนมันอยู่ใกล้ต้นตำแยพี่น้องต้องค่อยๆ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอ้ยเอ้ยเอ้ย อย่าตอดมือฉันเด้อ <laughs> เอ้ยเอาแค่นี้พอแล้วพี่น้องมันสิตอดมือพี่น้องอันนี้ขึ้นนำโพน โพนที่เพิ่นถมดินไว้ตรงนี้อุ้ยล่ะ นะ อ่อนๆเลย นี่อีกกอหนึ่ง นี่ ได้ทั้งฮากอันนี้พี่น้องเบิ่ง เนี่ยพี่น้องเวลาย่างออกมาก็สิมีอันหม้องนี้ก็เป็นสนามฟุตบอล สนามฟุตบอล แล้วก็มีร้านอาหารที่เพิ่นเขียนไว้อยู่ในป่าน่ะพี่น้องเพิ่นว่าย่างมาอีกหน่อยหนึ่งก็สิ ถึงร้านอาหารก็หม้องนี้ล่ะพี่น้อง แต่ตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้เปิดเพราะว่ามันบ่ทันได้ถึงฤดูร้อนคักเนาะพี่น้องเนาะพุ่นล่ะ กลางสิ้นเดือนใกล้ๆสิ้นเดือนเมษาพฤษภา เพิ่นก็สิเปิดพี่น้อง อันนี้ก็สิมีสนามเด็กเล่นพร้อมเด้พี่น้องพุ่น พู้นพ่อกับลูกนั่งท่าอยู่เล่นอยู่สนามเด็กเล่น
โอ้ยพี่น้องวิวงามงามมึงแน่ ฝนตกแลนสวดสวดมาซะแล้วไปล่ะพี่น้องฝนน่ะ แลนว่ามันตายแลนหนีฝนพี่น้อง มาฮอดทางออกแล้วพี่น้องวิวงามงามมึงแน่ ลมพัดสวยสวยเย็นเย็นพี่น้องอากาศแบบเย็นสบายบ่ถึงกับหนาวพี่น้อง เย็นดีพี่น้องแม่ดาชอบแบบนี้แหละบ่ร้อนแล้วก็บ่หนาวเกิน ใส่เสื้อแบบ บ่ต้องหลายชั้นพอดีพอดีเลยพี่น้อง
<laughs> แม่ดาเอาอาหาร เอาขนมปังมาให้เป็ด ไวๆ แน่ เขาจะไปแล้ว เขาหิวแฮงแล้วนะ อะ เหลือแค่นี้กินหมดแล้วเหรอ ขนมปัง คาโลริกอะ เหลือหนึ่ง มีแค่หนึ่งเหรอ อ๋อ เอาตัวเล็กๆ เด้อ อย่าตัวใหญ่ติดคอนะคะ นั่งลงสิ เขากลัวลูกอะ เออ โอ๊ยโอ๊ย ระวังมีขี้เป็ดหรือเปล่า <laughs> เออ เอามาใกล้ๆ ตัวหน่อย เอ้ย แย่งกันแล้ว แย่งกัน เฮ้ย ได้กินแล้ว เพราะว่าเขากลัวเพื่อนเขาดุมาก จะกินคนเดียว
To má na zádech.
ไปหมดแล้ว พอแล้วมั้ง หมดหรือยัง
Ten bílej má, to má na zádech, vidíš? On to tam ustáhl.
<laughs> อันไหนไหม ตัวนี้ดื้อมากเลยเนาะ แย่งเขากินทุกเวลาเลย
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as
ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วจ้า ล้างผักเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มื้ออื่นก็สิแกงอ่อมกินพี่น้อง อ่อมใส่หมูสามชั้นนี่ อันผักกระเทียมพร้อมพี่น้อง กับไอ้ต้นฟันสิงโต ฮากมันอ่อนๆ นี่พี่น้อง ลวกน้ำซะแล้วก็อ่อมขมอำลำพี่น้องเอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่ ผักป่าออกแล้ว ได้กินผักป่าแล้วพี่น้อง คลิปนี้แม่ดาก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกๆ การติดตาม ทุกๆ การสนับสนุนช่องแม่ด้า CHANNEL ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย